สำหรับในส่วนของการคำนวณเวลาในการทำข้อสอบก็ใช้จากการฝึกนั่นแหละ และดูว่าข้อใดมันสามารถย่นระยะเวลาได้ กรณีของคนเลือกข้อง่ายก่อนนะ กรณีของคนอ่านทั้งหมด แล้วมาเลือกข้อที่ตัวเองคิดว่ามันง่ายที่สุดก่อน เพราะมันจะช่วยทำให้ทำข้อสอบนั้นได้สั้น และไปขยายเวลาให้กับข้อที่ยาก ถ้าข้อใดทำเกินเวลาแล้ว ก็จะต้องเร่งแล้วก็ทดแทนเวลาให้กันและกัน ประการต่อมาข้อง่าย เขียนเร็วขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชะล่าใจแล้วเขียนข้อง่ายหลายหน้า เพราะอาจารย์ไม่ได้ให้คะแนนที่จำนวนหน้าที่เขียนว่าเขียน10หน้าแล้วเธอได้เอง แต่เขาให้คะแนนทุกๆข้อ ที่ตอบตรงตามประเด็น ดังนั้นข้อไหนที่เธอคิดว่าง่ายคือข้อที่เธอทำได้ เธอก็จะใส่อารมณ์ไปเต็มที่โอ้ใส่โอ้เขียนเพลินมากขอกระดาษค่ะขอกระดาษค่ะ แต่ลืมไปว่ามันยังมีข้อที่เหลือรออยู่ ดังนั้นส่วนนี้เธอ balance มันให้ดีว่าควรจะตอบแค่ไหนเพียงไร เพราะ